จากเหตุเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายสนธิกำลังร่วมบุกเข้าตรวจค้นตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้วจำนวน 17 จุดนะคะเพื่อที่จะไปตรวจค้นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์และผิดกฎหมายหลังจากที่พลตำรวจโทดร.สุวีระทรงเมตตรา ผู้ช่วยผบ.ตร.เดินทางมาที่ตลาดโรงเกลือ พร้อมด้วยตัวแทนบริษัทที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์โดยมีพลตรีศรีศักดิ์ภูลประสิทธิ์ผบ.กองกำลังบูรพานายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงผบ.สระแก้วนะคะได้นำกำลังทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเข้าปิดล้อมตลาดโรงเกลือเพื่อตรวจสอบร้านค้าที่เป็นเป้าหมาย และเป็นโกดังที่ใช้เก็บสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งประกอบไปด้วยสินค้า 4 ประเภทที่พ่อค้าแม่ค้าในตลาดโรงเกลือได้นำสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเข้ามาขายมีกระเป๋านาฬิกาแว่นตารองเท้าซึ่งเป็นสินค้าลอกเลียนแบบยี่ห้อดังหลังเข้าตรวจตลาดโกลเด้นเกตที่ทาง DSI ระบุว่า เป็นตลาดสินค้าลอกเลียนแบบที่ใหญ่ที่สุดในตลาดโรงเกลือเป็นของนักการเมืองท้องถิ่นคนหนึ่งในจังหวัดสระแก้ว จนกระทั่งต่อมาได้มีพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชากว่า 1,000 คนมารวมกันที่บริเวณตลาดโกลเด้นเกตเพื่อขอเจรจากับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยขอนำสินค้าที่เหลือกลับฝั่งกัมพูชาต่อไป ส่วนสินค้าที่เจ้าหน้าที่ยึดได้เจ้าหน้าที่ได้นำไปเก็บไว้ที่ค่ายสุรสิงหนาทอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วด้านพลตรีศรีศักดิ์ภูลประสิทธิ์ผบ.กองกำลังบูรพาเปิดเผยว่าจากการเข้าตรวจค้นครั้งนี้กองกำลังบูรพาที่เป็นเจ้าของพื้นที่รับผิดชอบเข้าช่วยเหลือในด้านรักษาความปลอดภัยและรักษาความสงบให้เกิดขึ้นกับความเรียบร้อยกับหน่วยงานอื่นที่เข้ามาทำงานในครั้งนี้โดยล่าสุดนะคะบรรยากาศที่ตลาดโรงเกลือก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะแต่ว่าร้านค้าเนี่ยยังปิดอยู่หลายร้านนะคะแล้วก็มีนักท่องเที่ยวบางตาค่ะ